ไก่เนี่ยถ้าเราเจาไปตีเนี่ยตีกี่ยกดีครับเสียนะครับขอบคุณสำหรับรคำถามนะครับคำถามนี้มันก็จะย้อนหลังนิดนึงนะฮะย้อนหลังนิดนึงเข้า <c oughs> <c oughs> ใจครับว่า f อมีมีแบบมีใหม่จัดเลยแล้วก็เก่งแล้วก็มีความรู้มากกว่าผมก็มีนะครับนะนะยินดีนะครับจอยความรู้กันนะครับแสดงคนที่เห็นกันได้นะครับ ท่านใดที่มีความรู้มากมายนะครับก็เอามาจอยกันได้นะครับท่านอาจจะมีความรู้เยอะแยะเลยนะครับในเรื่องไก่นะครับท่านก็จอยความรู้มาทางข้อความได้นะนะครับบางอันบางอย่างผมก็อาจจะยังรู้ไม่หมดนะครับแต่บ,บางอันบางอย่างนี่ก็จะมี f อที่ใหม่จัดเลยนะครับนะสำหรับ <c oughs> คนที่ใหม่ก็ต้องตามก็ต้องเรียนรู้กันไปนะครับนะเดี๋ยวผมจะ ความรู้ที่ผมมีทั้งหมดเนี่ยผมจะถ่ายทอดออกไปให้ใน YouTube ใน TikTok นะครับผมหลักๆนะครับนะ Facebook ก็จะเป็นโพสต์ในชีตประจำวันเนาะนะครับว่าวันนี้จะไปไหนยังไงนะครับอ่ะมาเปิดคำถามมาตีกี่ยกดีเหมาะสมที่สุด <c oughs> มันเป็นคำถามที่มันรัดคิวมายัางไงไม่รู้มันเป็นคำถามที่จะต้องการคำตอบว่า เออทีกี่ยกดีแล้วเนี่ยมันขึ้นอยู่กับว่าไก่เราเนี่ยมันจะตีได้กี่ยกวิธีสังเกตว่าไก่ตัวนี้จะตีได้กี่ยกเนี่ยมันไม่ได้อยู่ที่ว่ามันมาจากซุม้มมันมาจากสายเลือดเงินล้านหรือมันมาจากสายเลือดเงินร้อยนะครับตัดออกไปซื้อมาถูกซื้อมาแพงตัดออกไป นะครับคำว่าตีได้กี่ยกมือน้าเลี้ยงเก่งไม่เก่งตัดออกไปคัดไก่มากเก่งไม่เก่งตัดออกไปนะฮะมันไม,ไม่ไม่ไม่ได้เกี่ยวกันมากแต่ก็มีผลนินดๆนะฮะไม่ใช่ว่าไม่มีผลเลยนะฮะสำหรับที่ผมตัดออกไปนะสำหรับท่านที่มีความรู้เกินนี้เนี่ยก็ก็ผ่านได้นะครับ ทานได้นะฮะนะไม่ไม่ไม่ฟังก็ได้นะผมาอาจจะเล่าแบบอนุบาลสองหน่อยหนึ่งนะฮะ <c oughs> ปกติจะเล่าเฉพาะมาธยมนะฮะวันนี้เล่าเรื่องอนุบาลสองหน่อยหนึ่งมันต้องมันต้องดูว่าไก่เราเนี่ยไปเคยตีที่ไหนมาหรือยังนะฮะถ้ายังไม่เคยไปตีที่ไหนมาเนี่ยนะครับนอกจากที่บ้านเนี่ยนะครับเอาไปตีสองยกก่อนเอาไปเตะสองยกก่อนกับใครก็ได้นะครับเตะสองยกก่อนนะครับ มันละเอียดลึกมากไก่นะครับมันละเอียดลึกมากนะฮะเอาเป็นว่าถ้าคําถามนี้ผมรู้ว่าท่านน่าจะใหม่แล้วก็ผมอยากจะบอกว่าไก่นุ่มหรือไก่ลูกไยมาเต็มเนี่ยอย่างน,น้อยๆท่านเตะให้มันได้สิบยกก่อน10บยกก่อนนะครับบางตัวถึงสิบยกบางตัวเกินสิบยกมันถึงจะอยู่นิ่งได้นะครับผมนะ ให้ผมลงรายละเอียดให้ว่าคําว่าสิบยกเนี่ยมันไม่ใช่ว่าเดี๋ยวก็เอาไปตีกันสิบยกภายในวันเดียวตายหาพอดีนะครับไม่ใช่ว่าสิบยกแบบนั้นนะบางคนสิบยกโอ้โหสิบยกเลยเรียเสียตอนปั้มนี่นะสิบยกแล้วตอนตีเขาตีกันแค่สามสี่ยกเองนะครับบางคนฟังมาแล้วมันมันเพี้ยนหูบางฟังมาแล้วมันเอเสียบอกไก่หนุ่มให้ตีให้ได้สิบยก สิบ,บอกไก่ลูกถ่ายมาเซียมมาใหม่ๆใ,ใ,ให้ตีให้ได้สิบยกนะครับไอ้สิบยกเนี่ยมันนะสิบยกเนี่ยคือตีทีละยกอ่าตีทีละยกพักให้มันหายเจ็บพอตีได้อีกตอนไหนก็นั่นแหละครับอันนี้เราน่าจะรู้เองได้พอมันหายเจ็บพอมันฟิตใหม่อีกรอบนึงก็เอามาตีอีกยกนึงนะครับตีใใกับไก่นวมท,ที่บ้านนั่นแหละนะครับหรือว่าตีกับไก่เพื่อนก็ได้ หายเสร็จอันครั้งที่สามก็อามาตีอีกยกหนึ่งนะครับผมถ้าเราจีทีละยกสิบวันตีสิบวันตีเนี่ยไก่จะหลุดก่อนนะบางทีอะนะครับระวังมันหลุดก่อนนะครับอย่างนั้นเลี้ยงอย่างนั้นเนี่ยก็คือแต่ผมไม่ได้ห่วงเรื่องหลุดก่อนผมห่วงเรื่องมันไม่แข็งเพราะว่าบางคนใหม่นะครับคือตีสิบยกอะทุกคนตีสิบยกหมดเลยแต่ บางคนเนะ่ยเขาตีสิยกเสร็จภายใน1เดือนก็มีเราอะตีสิบยกเสร็จภายใน2เดือนเนึกไหมครับไก่ตัวหนึ่งเนี่ยเอาง่ายๆว่ามันตีได้เต็มที่นะครับมันมันสู้ได้ปั้มได้เต็มที่เนี่ยก่อนจะหลุดขนหลุดอะไรเนี่ยนะครับมันจะอยู่มันจะมีเวลาอยู่ประมาณ6เดือนหกหเดือนถึง8เดือนอย่างเยอะนะครับอย่างเยอะอย่างน้อย6เดือนนะครับไก่เนี่ย ช่วงช่วงพร้อมเลี้ยงพร้อมฟิตเต็มที่นะฮะเป็นปีเลยนะละระยะเวลาปีก็คือตั้งแต่เดือนตั้งแต่เดือนพฤศจิกาพฤศจิกายนเดือน11 11 12ดสิเดนะฮะหนึเดือน4เดือน5เนี่ยครับแค่นี้ครับนะเดือน5้าครับประมาณนี้นะครับ นาเพียงกี่เดือนนะเว้ยเนี่ยสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิสิบเอ็ดสิบสองสิบสามเอสิบเอ็ดสิบสองแล้วก็หนึ่งสองสามสี่สี่นี้ก็หกเดือนละห้านี่คือเจ็ดเดือนเดือนหกนี้คือแปดเดือนไก่มันจะตั้งแต่เดือนพฤศจิกาถึงเดือนหกแปดเดือนมันก็จะหลุดแล้วนะครับนะครับผมไก่มันตีแปดเดือนหลุดสี่เดือนนะครับมันตีแปดเดือนหลุดสี่เดือน แล้วช่วงที่เหมาะสมที่สุดคือพฤศจกกานะครับนะช่วงที่เหมาะสมในการเริ่มเลี้ยงพฤศจกกาช่วงในการเหมาะสมในการเริ่มหลุดเนี่ยคือมันจะรู้เองหรอกว่าประมาณว่าแล้วแต่ว่าตัวไหนจะหลุดตอนไหนแต่ว่าหลุดจริงๆทุกตัวเนี่ยส่วนมาก80% 90%จะหลุดเดือน6ฝนตกหลุดหน้าหนาวพร้อมฝนตกหลุดแบบนี้นะ เดือนหเดือน7เดือน8เดือน9้าเดือน10อ่ะอีก4เดือนนี้ละเสียอีกสเดือนนี้มันจะมีตีได้แค่30์ที่มันเกิดไม่ตรงจังหวะหรือมันไม่อยากหลดุดก<ม>ับเขาก็มีนะครับไอ้พวกหกสลึงนะครับประมาณนี้นะครับนี่คือนี่คือสิบสิบยกสิบยกคือตีทีละยกสามมติว่ามันหนึ่งยกพักสิบวันสองยกเอ้หนึ่งยกอีกพักส0สิบวันเป็นยี่สิบ หนึ่งยกอีกพักอีกสิบวันเป็นสามสิบวันเดือนหนึ่งคุณตีได้สามสามยกเองนะครับทำยังไงก็ได้นะครับอถ้าคุณจะตีให้มันได้สิบยกอย่างที่ผมบอกเนี่ยสองเดือนก็ได้หกยกเออสามเดือนได้เก้ายกอ่าสามเดือนได้สิบยกก็ได้่ะตีให้มันได้สิบยกใช้เวลาสามเดือนนะครับถึงจะได้สิบยกถึงจะได้ไปไล่แข็งสองยกนอกบ้านหรือสามยก แต่สองยกก่อนเอาปลอดภัยเลี้ยงไป3ามเดือนแล้วเหลือเวลาอีกทั้งหมดกี่เดือนทั้งหมดมันแเดือนสามเหลือห้าเหลือห้าเดือนในช่วงลดแล่นนะครับผมแต่ก็ดีนะละเอียดดีนะครับหรือเร็วกว่าน,นั้นก็ตียกหนึ่งพัก10วันนะครับครั้งต่อไปใส่มันสองยกเลยนะครับผมี2สองยกพัก15้าวันเห็นไหมลดลงมานะครับผม แล้วก็สองยกต่ออีกเห็นไหมครับอย่างนั้นนะครับคือทีๆเข้านะครับแต่ว่าต้องดูอาการไก่ด้วยนะเจ็บป่วยไข้ข้า,ขาไม่ย่อยอะไรต้องดูให้ดีขี้เกลือไม่สวยนะครับสําคัญนะครับแล้วตีกี่ยกเหมาะสมเนี่ยมันมันมัน,ม,นมันเป็นคําถามไปเรื่องต้นเรื่องคือคุณปั้มได้มากี่ยกแล้วนะครับสําคัญนะครับตรงนี้นะครับแล้วค่อยเอาไปตีตามลาดับของมันนะครับ ถ้ามันไม่เคยเดินอันไก่มันจะตะคิวกินมันจะไม่มีเลี้ยวมีแรงนะครับไม่ใช่ว่าลงไปสนามแล้วจะไปตีเขาอย่างเดียวนะเขาก็โดนเขาตีด้วยนะนะครับบางครั้งก็เขาก็ใส่เราคืนเหมือนกันนะเราก็ต้องเผื่อไปด้วยงั้นเขาจะให้เลือกไก่งอนๆแหละครับงั้นเขาจะให้เลือกไก่กระดูกดีๆหรอเผื่อเขาตีด้วยไม่ใช่ว่าเราจะตีเขาตรงนี้หักนู่นนี่นั่นเออแล้วเผื่อไหมล่ะว่าเขาจะตีตัวเองไหมล่ะเขาก็มาหาเงินเหมือนกันเขาก็มาตีเหมือนกันนะครับ เขาก็เอามาสู้เหมือนกันนะครับเขาไม่ได้เอามาให้เราตีเขาไม่ได้มาแบบไก่นวมไก่เบอร์แข้งขานาดน,นี้ดนเขาตีหูตีอะไรไปเนี่ยเบอร์แข้งลดลงเยอะเลยนะครับอันนี้ผมยังไม่ได้พูดถึงเรื่องว่าเวลาคุณเอาไปตีเนี่ยคุณจะเอาไปเปรียบกับไก่อะไรด้วยนะมันต้องรู้เขารู้เราก่อนรู้เราก่อนระดับแรกเราเป็นอะไรแล้วเราชอบตีไก่แบบไหนอีเราเป็นไก่พามา่าไก่พามา่าชอบตีพามา่าหรือชอบตีไทยเห็นไหมมันต้องดูในมุมนี้ด้วย ชอบตีพมา่าชอบตีพมา่าสูงหรือเตี้ยอีกละนะครับมันเป็นอย่างนั้นนะครับนะโอเคนะครับต้องดูความแข็งแกร่งของไก่ก่อนเราถึงจะรู้ว่าตีได้กี่ยกนะครับผมซุมไหนข่ายไหนตีได้หมดแหละนะครับให้ความแข็งแกร่งเรามันยืนได้เอาเป็นว่าถ้าเราบอกสามยกชื่อดำยกสามยกเราเสมอได้สี่ยกเราเสมอได้เราคิดอย่างนี้ด้วยโอเค